สมบัติไม่ว่าใครก็อยากจะได้สมบัติกันทั้งนั้นแค่ได้ยินชื่อก็สามารถจะจินตนาการได้เลยว่ามันต้องเยอะมากแน่ๆ เอ็น เจ เองก็ด้วย เอ็น เจ ที่กำลังขมักเขม้นในการอ่านหนังสือโบราณของท่านพ่อมดและในที่สุดเธอก็เจอจนได้ขุมทรัพย์มหาสมบัติของปีศาจลาวาแต่การไปเอาสมบัตินั้นไม่ได้ง่ายเลยเธอจำเป็นต้องสู้กับปีศาจลูกสมุนผู้เฝ้าสมบัติทั้งสี่และแล้ว เอ็น เจ ก็ตัดสินใจจะไปขอแผนที่กับท่านพ่อมด เธอตัดสินใจอย่างไม่ลังเลและรีบตรงมาหาคุณลุงพ่อมดทันทีเอามีลูกค้างั้นเหรอไม่เป็นไร ยังไงวันนี้ฉันต้องได้แผนที่มหาสมบัติโบราณ ถึงแม้ใครๆจะบอกว่าเป็นเรื่องแต่งแต่ฉันก็จะลองดู หลังจากนั้น เอ็น เจ ก็ได้ทำการขอแผนที่จากคุณลุงพ่อมดได้สำเร็จ เอาละได้มาแล้วเฮ้ยแผนที่มหาสมบัติโบราณของปีศาจลาวาอย่างนั้นเหรอมันต้องเป็นของฉันเซ่ ขอบคุณนะคะไปละ ไม่รอช้า เอ็น เจ จึงได้เริ่มออกเดินทางตามล่ามหาสมบัติของราชาปีศาจลาวาทันที สามวันต่อมาคุณลุงพ่อมดได้ออกมาตามหาชิกกี้ ด้วยความกังวลใจเพราะว่า เอ็น เจ หายไปสามวันแล้ว คุณลุงพ่อมดได้เล่าทุกๆอย่างให้ชิกกี้ฟังว่า เอ็น เจ มาขอแผนที่มหาสมบัติไปเมื่อสามวันก่อนแต่คุณลุงพ่อมดคิดว่า เอ็น เจ จะเอาไปศึกษาแต่กลับไม่ใช่ พอคุณลุงพ่อมดไปหา เอ็น เจ ที่บ้านกลายเป็นว่าไม่มีวี่แววของ เอ็น เจ อยู่เลยนั่นก็หมายความว่า เอ็น เจ ได้ออกเดินทางไปแล้วและด้วยความเป็นห่วงของคุณลุงพ่อมดคุณลุงพ่อมดจึงได้ใช้ลูกแก้วเพื่อดูว่า เอ็น เจ อยู่ที่ไหนแต่กลับพบสิ่งที่ไม่คาดคิด เอ็น เจ กำลังตกอยู่ในอันตราย เมื่อส่องลูกแก้วดูแล้วกลับเจอ เอ็น เจ ที่ถูกจับตัวไป โดยราชาปีศาจลาวาน่าเศร้า เอ็น เจ น้อยที่พยายามจะขโมยสมบัติดันถูกจับได้และก็น่าทึ่งไปในตัวที่ เอ็น เจ ตามหาสมบัติจนเจอคุณลุงพ่อมดไม่คิดเลยว่าแผนที่มหาสมบัติโบราณนั้นจะเป็นแผนที่จริงนั่นก็เป็นสาเหตุให้คุณลุงพ่อมดต้องมาขอความช่วยเหลือจากชิกกี้ชิกกี้เข้าใจและตอบรับโดยเร็วแต่ว่าหนทางในการไปช่วย เอ็น เจ นั้นไม่ได้ง่ายเลย เพราะว่าชิกกี้จำเป็นจะต้องสู้กับสี่ลูกสมุนของราชาปีศาจและไม่มีใครเคยกลับมาเล่าได้เลยว่าปีศาจตนนั้นโหดร้ายแค่ไหน หลังจากนั้นชิกกี้ก็เตรียมตัวและออกเดินทางทันที
เอ็นเจฉันมาช่วยแล้ว
สองวันถัดไปชิกกี้เดินทางมาจนถึงป่าฝนบรรยากาศที่นี่ดูรวมๆแล้วก็เหมือนกับป่าทั่วๆไปแต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าป่านี้มีบอสตัวแรกอาศัยอยู่ยังไงล่ะ
เอ๊จากแผนที่แล้วฉันว่าน่าจะเป็นแถวๆนี้นะ
นั่นไงเจอแล้วในที่สุดชิกกี้ก็เจอกับบอสตัวแรกและบอสตัวแรกนั่นก็คือเจ้าบอสสลามต้องคำสาปด้วยความโลภของมันครั้งหนึ่งมันเคยเป็นมนุษย์ที่จะขโมยสมบัติของปีศาจลาวาและปีศาจลาวาก็จับมันได้หลังจากนั้นปีศาจลาวาได้สาปให้มนุษย์คนนั้นกลายเป็นปีศาจแห่งความโลภและต้องคำสาปตลอดกาล
นี่สินะบอสตัวแรก
ชิกกี้ไม่รอช้ารีบพุ่งเข้าไปโจมตีเจ้าฉลามปีศาจ
ย่า
ภายนอกตัวมันดูใหญ่แต่ภายในมันเล็กนิดเดียวมันก็แค่สลามธรรมดานี่เองที่ตัวใหญ่ ทำให้ชิกกี้ตีไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วใช่มันอ่อนแอแต่ว่าใช่แล้วร่างแรกของมันเป็นแค่ตัวล่อแต่ร่างที่แท้จริงของมันก็คือเอนเดอร์แมนตัวนี้นั่นเองมันโดนคำสาปให้มีสองชีวิตและชิกกี้เองก็ไม่มีวันที่จะต่อสู้กับเอนเดอร์แมนได้เลยเพราะเจ้าเอนเดอร์แมนตัวนี้มันแข็งแกร่งเกินไป เงื่อนไขขอแค่กำจัดบอสตัวแรกได้ก็เสร็จสิ้นแล้วชิกกี้จึงตัดสินใจรีบออกมาจากตรงนั้นและได้ออกเดินทางต่อไป แต่การเดินทางของชิกกี้มันไม่ได้ง่ายเสมอไป เพราะที่ที่เขาต้องไปต่อนั้นนั่นคือหุบเขามรณะที่มันขึ้นชื่อแบบนั้นเพราะว่าเนื่องจากสภาพอากาศติดลบแล้วที่นั่นยังมีปีศาจตนที่สองรอชิกกี้อยู่ หุบเขามรณะนี้เมื่อมีใครก้าวเข้ามาแล้วก็จะไม่มีใครได้ก้าวออกไปบรรยากาศตอนนี้หนาวเย็นกว่าปกติด้วยซ้ำแต่นั่นไม่ใช่เพราะสภาพอากาศโดยรวมแต่เป็นเพราะว่าเจ้าปีศาจตนนี้ต่างหากและนี่คือปีศาจน้ำแข็ง Ice Shadow เจ้าปีศาจตนนี้ก็คือมนุษย์ตนหนึ่งที่เคยจะเข้าไปขโมยสมบัติเช่นกันแต่ด้วยความโหดร้ายของมันที่สังหารเพื่อนๆร่วมทางปีศาจลาวาจึงสาปให้มันกลายเป็นปีศาจน้ำแข็งเฝ้าสมบัติตลอดกาล ชิกกี้สัมผัสได้ถึงความโหดร้ายจากตัวมันแต่เขาก็ไม่หวั่นไหวเพราะว่าเขาต้องรีบไปช่วยเอ็นเจ เขาจึงทำการลอบยิงเจ้าปีศาจนั่นถึงแม้เจ้าปีศาจนั่นจะโหดร้ายแต่จุดบอดของมันก็คือดวงตามืดมิดของมันยังไงล่ะชิกกี้พยายามจะโจมตีแต่แล้วเขาก็ตีมันไม่ถึงเพราะว่าแขนเจ้าปีศาจมันยาวมาก ทำให้ชิกกี้เข้าถึงตัวเจ้าปีศาจไม่ได้เลย และเขาก็นึกขึ้นได้ว่าน้ำแข็งก็น่าจะต้องแพ้ไฟ แต่ไฟที่เขาก่อมันอาจจะดูเล็กเกินไป จนไม่สามารถจะสร้าง damage ได้ นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าชิกกี้มีของดีๆอยู่ยังไงล่ะระเบิดไฟขนาดยักษ์ที่ไม่ว่าปีศาจจะตัวใหญ่ขนาดไหนก็ต้องพ่ายแพ้ไปแน่นอน หลังจากที่ชิกกี้รีบวางระเบิดแล้วเขาก็วิ่งกลับมารอดูผลงานน่าภูมิใจแทน เอ็น เจ เพราะระเบิดนี้เป็นระเบิดที่ เอ็น เจ ทำเอาไว้นั่นเองตุ้มเรียบร้อยกลายเป็นโกโก้ครันช์เจ้าปีศาจไอซ์ชาโดได้ตายลงแต่เหล่าวิญญาณที่เจ้าไอซ์ชาโดที่เคยฆ่านั้นกลับพุ่งมาโจมตีชิกกี้เนื่องจากพวกเขากลายเป็นวิญญาณเล่ร่อนและโหดร้ายชิกกี้จึงจำเป็นจะต้องปลดปล่อยพวกเขากลับสู่สวรรค์
ไปสู่สุคติเถอะนะ
เรียบร้อยแล้วชิกกี้ทำการส่งเหล่าวิญญาณทั้งหลายกลับสู่สวรรค์เป็นที่เรียบร้อย และบอสตัวที่สองก็ผ่านไป ทิ้งร่องรอยไว้แต่เพียงกองเพลิงขนาดมหึมาท่ามกลางน้ำแข็งแต่กลางกองเพลิงนั้นกลับมีค้อนยักษ์ซะงั้นนั่นคงเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของเจ้าไอซ์ชาโดที่มันขโมยมาได้ ชิกกี้จึงเก็บค้อนนั้นเอาไว้เพื่อเก็บไว้สู้กับปีศาจตัวถัดไป ไม่รอช้าชิกกี้ออกเดินทางต่อทันที และแล้วชิกกี้ก็ได้เดินทางมาถึงเขตทะเลทราย อากาศที่ร้อนระอุเหมือนอยู่กลางกองไฟนั้นบ่งบอกชัดเจนเลยว่าชิกกี้ใกล้เข้ามาแล้ว พีระมิดรูปร่างหน้าตาประหลาดตรงกับในคัมภีร์โบราณนั่นก็คือสุสานของคนโลภเจ้าปีศาจแห่งความโลภตัวถัดไป เป็นลูกสมุนตัวสุดท้ายที่เฝ้ามหาสมบัติอยู่เจ้าปีศาจตัวนี้ก็เคยเป็นมนุษย์ผู้โลภมากและเข้าไปขโมยมหาสมบัติของปีศาจลาวา มันกลับใช้กลโกงและเจ้าเล่ห์ล่อลวงปีศาจลาวาให้ไว้ใจและขโมยสมบัติไป แต่ปีศาจลาวาจับได้และสาปให้มันกลายเป็นปีศาจเฝ้าสมบัติตลอดกาลในขณะที่ชิกกี้เปิดประตูไปนั้นกลับเจอเจ้าแมงมุมซะงั้นแต่แมงมุมตัวนี้ไม่ใช่ปีศาจตนนั้นเจ้าแมงมุมตัวนี้ก็แค่สัตว์เลี้ยงของมันเท่านั้นเองชิกกี้จึงเดินเข้าไปในพีระมิดอย่างระมัดระวังเขาพยายามมองหาว่าปีศาจตนนั้นอยู่ที่ไหนแต่ว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอโผล่มาแล้ว ปีศาจแห่งความโลภตัวสุดท้าย Dark Shadow ไม่มีใครเคยเห็นเจ้าตัวนี้มาก่อนเนื่องจากคนส่วนใหญ่จะตายไปกับบอสตัวก่อนๆหมดแล้วมีเพียงตำนานกล่าวขานว่าเจ้าบอสตัวนี้ทั้งโหดร้ายและเก่งมากๆแถมมันถนัดใช้กับดักเป็นที่สุดและมันก็เก่งสมคำเล่าลือความสามารถของมันไม่ใช่แค่ใช้ trap เท่านั้นซึ่งตอนนี้ชิกกี้ยังไม่รับรู้ชิกกี้พยายามหาจุดบอดเพื่อที่จะได้ลอบโจมตีแต่เหมือนกับว่ามันมองเห็นในทุกๆทางเลย และชิกกี้จึงตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับมันอีกรอบนึงแต่พอสู้กับมันไปสิ่งที่มันไม่น่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้นเพราะว่ามันสามารถแยกร่างได้และร่างแยกของมันก็สามารถใช้พลังได้พอๆกับตัวหลักของมันเลย ชิกกี้จึงตัดสินใจใช้ของที่หยิบมาได้นั่นก็คือระเบิดน้ำแข็งของ เอ็น เจ อีกแล้ว และตุ้มเรียบร้อย ระเบิดน้ำแข็งเหมือนจะได้ผลกับร่างหลักของมัน ชิกกี้ได้แช่แข็งร่างหลักของมันไว้เรียบร้อยแล้ว และเขาก็กำจัดร่างแยกของมันจนเสร็จสิ้น บอสตัวสุดท้ายชิกกี้จัดการได้สำเร็จ
อ๋อยเกือบไปแล้วสำเร็จ
หลังจากที่สู้กับบอสทั้งสี่มา ชิกกี้รู้ได้เลยว่าจุดจบของ เอ็น เจ จะต้องกลายเป็นปีศาจเฝ้าสมบัติอีกแน่ๆเลย เขาจึงรีบเดินทางต่อไป และเขาก็เจอกับประตูนรกจนได้
เอาแหละต้องรีบไปช่วย เอ็น เจ แล้ว
และแล้วในที่สุดชิกกี้ก็ได้เข้ามาถึงสถานที่ที่ เอ็น เจ ได้ถูกกักขังเอาไว้ นั่นก็คือ นรกขุมที่สิบเอ็ดซึ่งประตูนรกปกติไม่สามารถจะสร้างแล้วมาที่นี่ได้ ต้องเป็นประตูนรกที่ปีศาจลาวาสร้างเท่านั้น และเขาก็มองไปเห็น เอ็น เจ เอ็น เจ ถูกจับอยู่ตรงนั้น และกำลังจะถูกไล่คำสาปให้กลายเป็นปีศาจเฝ้าสมบัติ เจ้าปีศาจลาวาโกรธแค้นมากที่ เอ็น เจ จะมาขโมยสมบัติของมัน มันจึงตั้งใจจะสาปให้ เอ็น เจ กลายเป็นปีศาจแห่งความโลภอีกหนึ่งตัว และตั้งชื่อให้ เอ็น เจ ใหม่ว่าซาคิวปิด
ข้าจะสาปให้เจ้ากลายเป็นปีศาจแห่งความโลภ เจ้าจะมีร่างกายอันเย้ายวน หลอกล่อมนุษย์ ที่มีจิตใจอันโลภมาก และกลายเป็นปีศาจตลอดไป
ในขณะที่ปีศาจกำลังจะไล่คำสาปนั่นเอง ชิกกี้ก็ได้เข้ามาช่วย
เอ็น เจ ฉันมาช่วยเธอแล้ว
เฮ้ยชิกกี้ช่วยฉันด้วยระวังนะ
โอ้ยอ่ะ
ปีศาจลาวานั้นโหดร้ายมาก ความแข็งแกร่งของมันไม่ธรรมดาเลย เทียบไม่ได้เลยกับปีศาจสี่ตนที่ชิกกี้ได้สู้มา
หน่อยแน่เจอนี่หน่อยเป็นไง
จำเมื่อไหร่แล้ว ปีศาจลาวาที่เก่งแต่คำสาปนั้น ไม่ได้มีร่างกายอะไรที่แข็งแรงเลย แต่ถ้าเทียบกับมนุษย์ธรรมดาแล้ว ก็แข็งแรงพอที่จะจับมนุษย์มามัดเอาไว้ ด้วยความที่มันอ่อนแอมากขนาดนี้ มันก็เลยสร้างปีศาจจำนวนมาก เพื่อคอยปกป้องมันและสมบัติยังไงล่ะ เฮ้ยชิกกี้ขอบคุณมากๆเลยนะเออฉันเกือบจะตายแล้วอ่ะ
รอดไปที
แถมเกือบจะได้กลายเป็นปีศาจเฝ้าสมบัติแล้วด้วยอ่ะเฮ้ย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เรื่องทั้งหมดน่ะเดี๋ยวฉันจะเอาไว้เล่าให้ฟังทีหลังนะ แต่ฉันว่า พวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
นั่นสินะ
เออเจ้าเจ้าตัวนั้นคงไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหมซะที่ไหนแล้วเอ้
เฮ้ยเอ็นเจหนีเร็วรีบออกจากที่นี่กันก่อนเถอะไปเร็ววิ่งเลย
ยหนีแล้ว ไอ้ชิกกี้ หนีแล้วหนีแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยถึงบ้านสักทีนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
เอ้ย นั่นสิ
แต่ในที่สุดก็รอดนะพวกเราเนี่ย ดวงแข็งชะมัดเลย
เกือบไปแล้ว
ว่าแต่เดี๋ยวนี้นายนุ่งขาวห่มขาวแล้วเหรอชิกกี้
ใช่ซะที่ไหนกันเล่าระหว่างการเดินทางเสื้อผ้าฉันมันพังไปหมดแล้วนะสิ
หายดูตลกชะมัด เอาล่ะเรื่องราวทั้งหมดก็คือ ฉันเจอเรื่องราวมหาสมบัติของปีศาจลาวาเข้านะสิ แล้วฉันก็เลยไปขอแผนที่จากคุณลุงพ่อมด หลังจากนั้นฉันก็ออกเดินทาง แต่ก็ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะ ไม่เห็นเหมือนในหนังสือเลยอะ
นั่นสิตอนฉันเดินทางไปฉันต้องสู้เยอะมากเลยนะ
แต่นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า ตัวฉันเล็กเกินไป ฉันก็เลยเดินผ่านมันมาเฉยๆเลยอะ
เอ๊ะ
อืม ฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลยอะ
แล้วเธอได้สู้กับตัวที่อยู่พีระมิดทะเลทรายหรือเปล่าตัวนั้นมันโหดมากเลยนะ
ทะเลทรายเหรอ พีระมิดเหรอ เจอสิ แต่ว่านายจะเข้าไปทำไมเหรอ ก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าข้างในมีปีศาจนายก็เดินผ่านไปสิ
เอ้าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องสู้เหรอ
ไม่เห็นจำเป็นต้องสู้เลยอะ
เอ้าจริงเหรอ
ส่วนปีศาจตัวอื่นๆพอฉันเจอฉันก็แค่หมอบกระดึบกระดึบกระดึบแล้วก็ผ่านมาได้เลยอะ
เฮ้ยถามจริงฉันก็สู้ตั้งนานน่ะคลานไปก็รอดอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
เฮ้ย
และฉันก็ไปถึงนรกขุมที่สิบเอ็ดเลยนะเจอมหาสมบัติแล้วด้วยแต่ดันจามออกมานะสิเจ้าปีศาจนั่นหันมาเห็นก็เลยจับฉันเอาไว้
เฮ้ยเกือบไปแล้วนะ เอ็น เจ ดีนะว่าฉันตามไปช่วยอ่ะ
เฮ้ยว่าแต่นายรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่ที่นั่นเหรอ
ก็คุณลุงพ่อมดบอกนะสิเขาบอกว่าเธอออกไปตามล่าหาสมบัตินะแต่นั่นก็ผ่านมาตั้งสามวันแล้วแล้วเธอยังไม่กลับมาอีกเลยก็เลยคิดว่าต้องเป็นอันตรายแน่ๆ
เฮ้ย เอ้ยก็จริงอะหายไปนานขนาดนั้นน่ะนะ ถ้าไม่ได้นายช่วยฉันเอาไว้แล้วก็เฮ้ยฉันกลายเป็นปีศาจซักคิวปิดไปแล้วอ่ะ
ด้วยความยินดีก็ถือว่าภารกิจสำเร็จนะ เอ็น เจ ไอ้แต่ว่านะทำไมฉันต้องสู้กับปีศาจด้วยนะ ว้าเซ็งชะมัด
นั่นนะสิ ช่างมันเถอะเรื่องนั้นมันเก่าแล้วนี่มาดูอันนี้ดีกว่าฉันขโมยมาจากตอนที่มันกำลังจับฉันอยู่อะแผนที่คลังมหาสมบัติของมันน่ะ
เฮ้ยแผนที่มหาสมบัติอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ไปกันเหรอชิกกี้ไปเหอะไปเหอะ
เฮ้ยมหาสมบัติอะไรล่ะ ไม่เอาแล้วไม่เอาอีกแล้ว
นะไปหาสมบัติกันเหอะ
ไม่เอาไม่เอาได้หรอกเอ็น
ไปเหอะชิกกี้เฮ้ยไปหาสมบัติกัน
เจไม่เอาปล่อยฉันไปไม่เอา ไม่เอา
ไปเหอะนะ
ไม่ไป
เอาล่ะการ์ตูนจบแล้วชอบกันหรือเปล่า
ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
จริงสิอย่าลืมนะตอนนี้พวกเรามีช่อง Roblox แล้วด้วยฝากทุกคนเข้าไปกดติดตามแล้วก็ดูคลิปกันด้วยนะ มีคลิปยาวๆให้ดูจุกๆไปเลย
ใช่แล้ว
เอาล่ะมาเช็คชื่อกันหน่อยใครดูจบแล้วให้พิมพ์คำว่า
สมบ
สมบัติ
ั ติพิมพ์เลย
อืมแล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะที่สำคัญต้องกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนนะ งั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมสี่โมงเย็นไปลาทุกคน
บ๊ายบาย
หมดเวลาสนุกแล้วสิ